ศิวดลลูกแม่ ลูกจากแม่ไปเป็นเวลา 3 เดือนกว่าๆ แล้วนะลูกนะ แม่คอยแล้วคอยเล่า ว่าสักวันหนึ่งลูกจะกลับมาหาแม่ ลูกกลับมาหาแม่ในสภาพเช่นนี้นะลูกนะ
นี่เธอไปอยู่ข้างหลังก่อน เดี๋ยวจะจัดการให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะไม่ทันการ ไปอยู่ข้างหลังก่อน <coughs> นายแก้ว นายทอง พระเจ้าค่ะ นำราชโอรสของเราไปให้นางพยาบาลทำการปฐมพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย แล้วกลับออกมาทางนี้ พระเจ้าค่ะ ว่าแล้วอย่ามา อย่ามา พ้นจากนี้เลย กูว่าแล้ว ไม่เคยต่อได้ที่สวนโควิด อยู่นี้พ้นไปบ้านโควิด ไม่ไป พามานี่ พามานี่ เดี๋ยวมึงเจอไปก่อนจี้ กูก็ไม่ใช่ใจดีเท่าใด มึงก็เรียก หันกลับมาทางนี้นายทอง มันเกิดอะไรขึ้น เล่าไปตามความเป็นจริง
บัดนี้พระเจ้าค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อเจ้าฟ้าศิวดลได้เสด็จหนีออกจากเมืองพระเจ้าค่ะ และแล้วสุดท้ายไปพบรักกับน้องอุไรหัวหน้าคณะการละครพระเจ้าค่ะ แล้วทีนี้ในที่สุดก็ได้อยู่กินกับหัวหน้าคณะการละครในฐานะสามีภรรยาพระเจ้าค่ะ เลวที่สุด ไปมีแฟนมีเมียเป็นหัวหน้าคณะการละครพระเจ้าค่ะ นายทองเป็นทหารผู้องอารักขาเจ้าฟ้าชาย ไม่สามารถที่จะอารักขาเจ้าฟ้าชายมีความปลอดภัยได้ รู้หรือเปล่าความผิดสถานไหน
เข้าใจพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมเข้าใจพระเจ้าค่ะ
ความผิดสถานไหน
หัวขาดพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
ยา กูว่าแล้วแกอย่ามา อย่ามา
ไหวไปโรงพยาบาลนู้นไม่พรือ พอหมอนู้นเอกชนไม่พรือ พอมานี่แหละ โจไปก่อนดี แรงไปก่อนดี หันกลับมาทางนี้
พระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ ในฐานะที่ว่านายทองเคยเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยง อยู่กับเรามาเป็นเวลานานแสนนานนะ ความผิดครั้งนี้ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรก เราจะให้อภัย กลับออกไปได้
อียา คลี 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 คลี
นี่คือความผิดครั้งแรก ความผิดครั้งแรกให้อภัย ปลดไป ปลดไป ปลดไปเลยกู ทีนี้มึงอะ เดี๋ยวมึงนี่หมายความว่า หม่อมพ่อเดี๋ยวมันถึงลงโทษ พอลงโทษปั๊บแกประหารชีวิต ประหารชีวิต แต่เดี๋ยวบ่วงผูกกันที่คอ พอผูกกันที่คอถึงทีนี้ให้ขึ้นยืนเก้าอี้ พอขึ้นยืนเก้าอี้ถึงให้เจ้าหน้าที่ผลักเก้าอี้ ผลักเก้าอี้กับกูไม่ตาย โดย ปลุดขึ้นข้างบน เพราะว่าที่หัวกูมาไม่คอ นายแก้วมานี่ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้น ทำไมนายแก้วไม่ห้ามปราม เกล้ากระหม่อมห้ามปรามแล้วพระเจ้าค่ะ แต่ว่าเจ้าฟ้าชายศิวดลแกไม่ฟัง ทำไมไม่ฟัง อย่าว่าแต่ผมกาต้องห้ามกับหม่อมพ่อกับหม่อมแม่ห้าม แกก็ไม่ฟัง พูดจายอกย้อน พูดจายอกย้อน มันอะไรนายทอง ตายเลยตอนนี้ไอ้เปรตนี้ ได้เด็กออกกูดิ ว่าตอนนี้กันพลาดชีวิตตอนนี้ตาย ดีใจนักหนากับกูตาย ไอ้หยวกนี่กับได้เลียดกูยืนปราดไม่หยุด ทิ่มปราดทิ่มปราดตกเยอะแล้วกู เอาเถอะ เราให้นายทองอภัยนายทองไปคนหนึ่งแล้วนะ ถ้าไม่ให้อภัยแกด้วยมันจะเป็นการไม่ยุติธรรม จะให้อภัยทั้งสองคน นะ ให้อภัยทั้งสองคน แต่ว่าแกสองคนไปหาหมอที่เก่งที่สุด มารักษาเจ้าฟ้าชายราชโอรสของเราให้ปลอดภัยในที่สุด ถ้าราชโอรสของเรามีอันเป็นไป แกสองคนหัวขาด จำไว้ จัดการตาทองทีนี้ ว่าพรือ หม่อมพ่อรัตนโสภณแกอนุญาตแล้ว แกว่าเราไปหาหมอที่เก่งที่สุด ถ้าหมอที่เก่งที่สุดมารักษาเจ้าฟ้าชายให้เราปลอดภัย ถ้าเจ้าฟ้าชายมีอันเป็นไป เรา ตาย อ้าว ทำไม่เตะตะเปลือนะ เพราะจะต้องจัดการหาหมอ ไอ้ หมอนี่เร็วไปรถเลย เดี๋ยว ไอ้รุ่นนี้เร็วกว่าป้า <coughs> เคยไปรถกันแล้วรุ่นนี้นะ ใช้โทรศัพท์มือถือพี่ รุ่นทันสมัยก็มึงนะ ยังเสาอากาศเลย จังเลย กดก่อน <coughs> เหรอ ครับ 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 เจ้าฟ้าชาย เจ้าฟ้าชายครับ ในพระนคร ในพระนครครับ ครับ ครับ มาได้เลย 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 มาได้เลยนะ ครับ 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 เชิญครับ ไอ้ยา ค้างค่ำค้างคืนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ ค้างค่ำค้างคืนนี้ว่ายุ่งแต่เสียงโทรศัพท์ อีหลับอีนอนก็ไม่ได้หลับนอนดังใจ ว้า อย่าความโตติดตาดีหน่อยแล้วทอง รู้ที่โทรศัพท์ไปเล็กแต่เลี้ยว มันเลยเราโทรเล็กเดียว ผัวฮีหลับฮีนอนกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้หลับได้นอนละลุงแต่เสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์ไปหาหมอ ถ้าโทรศัพท์ที่นี่ว่าเด็กหน้าห้องหลับ ที่เด็กหน้าห้องหลับนี่ นี่แหละหมอ เป็นหมอ อันแหละหัวเป็นหมอ โอ้ หมอมัวเป็นหมอ หมอไร รากูเล่อย่ามันไม่รวมจ้อมก็ลี่ตังไปจับว่าหัวยาจีนน่ะเลือด หัวหล่นถังมาจากเมืองเจียน มาแต่ไหนก็ หัวหล่นถังมาจากเมืองเจียน แต่ไหนไม่เมืองเจียน นะ นี่ถ้าไปปนพัทลุงเขาปะป้าม่วงลูกดำ ปนปลาหาดใหญ่ ปลานุ่นเลยหาดใหญ่ไปตังที่โน่นก็เรียกว่าม่วงกอง ไอ้นี่ม่วงเจียน มาแต่ไหนก็ ว่าหัวหล่นถังมาจากเมืองเจียน มันมาจากเมืองจีนเด้ โอ้ มาจากเมืองจีน เออ มันมาจากเมืองจีน อะไร หันแหละหัวหล่นถังมาจากเมืองเจียน เล่นแก้วรู้ขว้าง แต่ว่าเล่นทองไม่รู้ขว้าง ฮะ ว่าเล่นแก้วรู้ขว้าง แต่เล่นทองไม่รู้ขว้าง ปะ ผิดกับคนที่ล้วนนะ ผิดกับคนที่ล้วน คนที่ล้วนนั้นเมียเล่นแก้วไม่รู้ขว้าง แต่ว่าเมียเล่นทองรู้ขว้าง เจ็บแหม ว่าเมียกูรู้ขว้าง กูตาย ตายโอ้โลกเรือ เออ มันว่าเมียกูไม่รู้ขว้าง เดี๋ยวเมียกูรู้ขว้างได้ ตายจริงอะ จิตเปรตนี่ก็เลยกับผม ตาย ตาย มาจากเมืองจีน หันแหละหัวหล่นถังมาจากเมืองเจียน จำแรกที่จ้องว่าจากเมืองจีนมันมาพรือ มาพรือจากเมืองจีน จะไปหัน หัวหล่นถังมาทางเรือ ทางไหนก็ทางเรือ ทางเรือเด้ โอ้ ทางเรือ นั่นแหละ ทางเรือ นั่นแหละ ถึงนี้หัวมาขึ้นเรือที่ปากเมืองสงขลา ฮะ ว่าหัวมาขึ้นเรือที่ปากเมืองสงขลา อย่าแม่มิ่นตายโอ้ มันมาขึ้นเรือที่ปากเมืองสงขลาเด้ โอ้ ปากเมืองสงขลา โอ้ หัวปากเมืองลูกไอ้ พอหัวมาขึ้นเรือที่ปากเมืองสงขลานี่ ตำรวจพาหัวไปเขาแฉ่ง ฮะ ตำรวจพาหัวไปเขาแฉ่ง เขาไม่แฉ่ง เขาแฉ่งไม่แฉ่ง ว่าเขาแฉ่งไม่แฉ่ง หมิ่นมือตายโหง ตำรวจพาไปเขาเช็งนี่ดอก พาไปเขาเช็ง หันแหละ หัวไปอยู่เขาแฉ่งแล้วมาอยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทย 7 วันได้เมียเจ็ดคน ฮะ ไอ้เรื่องก็ ว่าอั๊วมาอยู่เมืองไทย 7 วันได้เมียเจ็ดคน อุบาทว์กันอย่างนั้น จีนเล่นนี่เลือด มันมาอยู่เมืองไทย 7 วันได้เมียเจ็ดคนเด้ นั่นแหละ เมียคนที่ 1 ไม่ทำไร คนที่ 2 ไม่ทำไร แต่ว่าคนสุดท้ายนี่มีลูกหลายคน ยังลูกหลายคน คนแรกอะ เมียลูกอั๊วคนแรกอะ เป็นผู้หญิง เป็นไรก็ผู้หญิง เป็นผู้หญิง ทำไร อั๊วให้เปิดร้านขายลวด เปิดร้านขายลวด เปิดร้านขายลวด แต่เลยอั๊วตั้งชื่อร้านว่าลีเกี่ยวหวด ปะ ร้านไรก็ลีเกี่ยวหวด ร้านลีเกี่ยวหวด โอ้ ทีนี้คนที่สอง คนที่สองนี่ว่าให้เป็นเลี้ยงแพะอะ ฮะ ไรก็ให้เลี้ยงแพะ ที่สอง ว่าให้เลี้ยงแพะ อันละเลี้ยงแพะ มันให้เรียนแพทย์ดิ โอ้ ตาย กูลงยากพอดี หังแล้วว่าให้เลี้ยงแพะแล้วถึงให้เลี้ยงเป็นหมอสูตินรีเวช หมอสูตินรีเวช ทีนี้อั๊วก็เพิกหลังให้แล้ว แล้วเป็นคลินิก คลินิกเจอเปลือหมอสูตินรีเวช เกิดคลินิกว่าลีแต่ห่วง ปะ ร้านไรก็ลีแต่ห่วง โอ้ หมอคลินิกร้านลีแต่ห่วง แต่ถึงนี่มาพรือ ว่าอีเข้าไปรักษาองค์ชายเลย ถ้าเป็นนั้นเชิญ เชิญ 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 เข้าไปเลยก่อน คุณนี่ครับที่โทรศัพท์ไปเมื่อกี้นี้ ไอ้ยา กรี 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 เฮ้ คือจ้องผ่านมาแล้วเว้ย ผ่านมาแล้วเว้ย มึงแหละตี้ ปากแดง ตาดำ คิ้วโต คอปร่อง ไอ้จ้า ไอ้จ้า นี่แหละคุณมาแต่ไหนไม่รับอะ ก็เป็นหมอไงล่ะจ๊ะ ไอ้จ้า คุณเป็นหมอปะเนี่ยครับ ส่วนมากอยู่ช่วยพี่กันนะ คุณเป็นหมอ ไอ้นั่นแหละเนี่ย คุณโลมาได้เป็น อยู่กันด้วยเรียนกันเก่ง ส่วนมากคุณเป็นหมอ มาตัด มาตัด นี่น้องมาธุระไรไหมครับ ก็ที่คุณโทรศัพท์ไปเมื่อกี้ใช่ไหมจ๊ะ ครับ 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 ทีนี้ต้องการที่จะมารักษาองค์ชายจ้ะ ไอ้ยา เจ้าฟ้าชายอยู่ที่ไหนเลยจ๊ะ อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างใน อยู่ข้างในครับ นางพยาบาลกำลังปฐมพยาบาล ขออนุญาตให้คุณหมอเข้าไปดูหน่อยค่ะ เชิญครับ เชิญ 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 เชิญ
ช่วยผมด้วยครับ ผมทนไม่ไหวแล้ว ฟ้าชายเจ็บที่ตรงไหนเหรอจ๊ะ ที่ตรงนี้ครับ ไม่มีนี่ ผมเจ็บที่ตรงนี้ครับ ไม่เห็นมีอะ ขึ้นมาอีกนิดครับ ไม่เห็นมีอะตรงนี้
เดี๋ยว <coughs> เด็กเดียว เจ้าฟ้าชายถูกกี่แผล แผลเดียว แผลเดียว ตรงไหน ที่พุง เห็นหมอว่าเข้ามา ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก บอกหมอ ไม่รู้กูก็ได้ตกใจอยู่กันแล้วนี่กัน มา มา มาไปเลย ให้เข้าใจ
ว่าตัวของพี่แล้วมีแผล ว่าตัวของพี่นะมีแผลนะในตอนนี้ แล้วหมอคนดีและรักษา แล้วเพื่อจะยาพยายามจะให้ หมอธิดาแล้วก็รักษานะ ตอนนี้เจ้าฟ้าชาย แล้วจะตั้งเอาไว้ในราชวัง เพราะนิทานมันยังยาว ว่าเพราะนิทานมันยังยาว ครับ ลำดับต่อมาครับ ขอนำสายตาท่านผู้ชมที่เคารพ ให้มาพบกับคฤหาสน์อันโอ่อ่าของกำนันราวี ณ เวลานี้ท่านเศรษฐีโอฬารได้มาพบ เขาจะคุยกันเรื่องอะไร ก็ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามทำความเข้าใจต่อมาครับ ว่าจะกล่าวถึงแลเศรษฐี นะผู้ที่มีทรัพย์ แล้วจะกล่าวถึงแลเศรษฐีและหรือนะผู้ที่มีทรัพย์ ได้กำกับและติดตามสาว บอกว่ากล่าวมาก็ มาหลงรักดวงที่มานะตั้งตารอ ก็ต่อพอราวี เงยแล้วผู้ที่มีชัย แล้วจะให้หรือไม่ให้แล้วก็ได้บอก อย่าโยนหยอกแล้วพูดจา กำนันบอกว่าพาแล้วไล่ เราหลงรักดวงที่มานะดังดวงใจ ว่าอย่างไรแล้วพ่อตา ผู้ที่มีนามว่าราวี
สวัสดีครับกำนัน สวัสดีครับท่านเศรษฐี วันนี้ไม่ทราบว่าลมอะไรได้พัดท่านเศรษฐีให้เดินทางมาถึงบ้านเราในวันนี้ มันก็ลมอะไรเสียอีกเล่า ก็ลมความรักที่เรามีต่อดวงที่มาลูกสาวของกำนันราวี ท่านกำนันเคยรับปากกับเราว่าจะยกลูกสาวดวงที่มาเป็นคู่ครองของเรา วันนี้เรามาตามนัดหมาย เพื่อจะนัดวันแต่งงานให้เป็นที่เรียบร้อย จัดร้อยเลยงานนี้ หมายความว่าท่านเศรษฐีโหฬารได้แต่งงานกับน้องดวงที่มาลูกสาวของกำนันราวี ทีนี้เราก็คิดแรกที่ กำนันราวีเศรษฐีโหฬารเนี่ยอายุ60น้องดวงที่มาอายุ16ทีนี้แหละสักดีเลยที่เขาเรียกว่าวัวแก่กินหญ้าอ่อน แกว่ายังไงนะนายโถเมื่อกี้ ผมไม่ว่าไรที่ ผมว่าท่านเศรษฐีมันอายุ60แต่ว่าเล่นนะยังอ่อนแบบนี้ โอ้ดีมากเลยโถเอาไป500ไอ้ยะ แต่กูพลิกทีเดียวเล่นได้500ดีว่าแต่งเหลี่ยมกักเรา ติดของเผื่อน <coughs> ท่านเศรษฐีต้องการที่มานัดวันแต่งงาน เราต้องการที่มานัดวันแต่งงานกับดวงที่มาลูกสาวของท่านกำนันให้เป็นที่เรียบร้อย แต่งานแต่งงานนี้กูว่ามาทานแหละ หมายความว่างานของท่านเศรษฐีโอฬารแต่งงานกับน้องดวงที่มา ลูกสาวกำนันราวีตั้งสองไว้ตั้งรวยและปรานี้เจ้าบ่าวรวยปรานู้นเจ้าพ่อตารวย อันนี้หมายความว่าหัวไม่แข็งแหละ